ข้าวหายคนตะ ว่ายี่น้องน่ะ
นี่ควานควานเอาช้างไล่วัวนะครับนี่
ครับเลี้ยงวัวไปด้วยครับ
เลี้ยงวัวไปด้วยครับนี่
มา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 
ครับผม พบกับเราครับเช้า พบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม
ตายแล้วบ่
ครับผมเอาน้ำไปไหนครับ
ไปน้ำมูครับแกไว้ที่มาซุปแล้วดิ
เมื่อกี้ควานเอาน้ำส้มให้แม่พังน้องป๊อปนะครับนี่
เอาไว้เอาเปิดแม่เปิดเก็บ เปิดแล้วเปิดแล้ว
นี่เป็นความสามารถพิเศษ กินน้ำนะครับนี่ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปรู้จัก ทั้งสามเชือกนี้นะครับนี่ ไปทางไหน
ไปไหนไปทาง
เดี๋ยวผมจะตามไป
ครับมามา
เอาอะไรไหม
มามามา
ครับ โอ้ข้างหน้าก็มีงัวนะครับ ข้างหลังก็ ช้างสามเชือก
ข้าข้าด้วยข้า ข้าหายคนตะ ว่ายี่น้องน่ะ เออลุงเลยบ้างลุงเลย
อ่ะบัก
เอ้ยลุงเลยไป ว่ายี่ค่ะ
ไปจ้างคนเราเนี่ย
เอ้ยจ้าด้วย
นี่ควานควานเอาช้างไล่วัวนะครับนี่
ครับเลี้ยงวัวไปด้วยครับ
เลี้ยงวัวไปด้วยครับนี่
วัวจะได้เรื่อยๆ เลี้ยงไหมครับเนี่ย เลยให้กินช้าง
โอ้ไม่รู้กี่ช้างหรอก มันปวดข้า
คือควานคนเดียวนี่เลี้ยงช้างสามเชือกนะครับนี่
ไอ้แม่ใจฟ้าฟ้าฟ้า
อ๋อ มาดิแล้วเรารัดที่หนึ่งเหรอ
กินยงยงเลย แซงมาหน้า แซงหมด มอยีมุดมาหน้ามุดมาสะให้บ่ ก็ช่วงนี้เป็นฤดูทำนานะครับนี่ นี่ นี่
ดึงออกเลย
ข้างหลังนี้เป็นโบสถ์นะครับนี่เป็นโบสถ์กำลังสร้างยังไม่เสร็จนะครับ
ทางตามไปช่วยตามด้วย
ครับ
Còn tôi cô nó hay nó là con kia như là
ครับ <laughs>
nóเข้าในให้เราไปได้
เป็นวิถีชีวิตคนกับช้างนะครับนี่
อ๋อที่ตั้ง
พี่ควานเอา
ไป ไอ้หุ่นเล่นไป
เลี้ยงช้างสามเชือกนะครับนี่ มองยางหน้า
ก็แล้วก็เราพูด ได้ตัวได้เนาะ
ฮะ
ได้ตัวได้
บ่พื้อไป
ไปหน้าได้เนาะ
บ่พื้อเสีย
นายนะไปใต้โก้เท่เนาะโปรอนนะไป นายน้องอ่อนน้องไง ไปด้านผมไป เออจอยตัวตัวอะไรขึ้นตรงนี้ ฮะ ไปอยู่บ้านไหนตรงนี้เอ้ย
ไป ไปนะบ่ได้หนัวโกยกูกดเนาะ
เออไปนะ
ครับผม วันนี้เราจะตาม พี่พี่ช้างสามเชือกนี้ไปลงทุ่งนะครับนี่ ครับผม ช้างกำลังเดินลงทุ่งนะครับ เป็นความสามารถพิเศษของพี่ควานนะครับนี่ เลี้ยงช้างเชือกเดียวนี่สามเชือกนะครับ ฝั่งซ้ายนี่คือพังน้องป๊อปนะครับ ฝั่งกลางนี่คือพลายเคนนะครับ ครับผมน้องป๊อปครับ ตรงกลางนี่พลายเคนนะครับ ตรงกลาง ครับผมหลังสุด ขวาสุดนี่คือพังแสงเดือนนะครับนี่
ใช่ผมมันใช่อะ
ครับ
อ่าก็มาเปลี่ยนตุมันเกิดละ
ดูครับ
รอจ้าไม่ถูก จ้าเลยเนาะ
เดี๋ยววันนี้เราจะพา ตามไปเลยนะครับ วันนี้ครับ เป็นความสามารถพิเศษ เลี้ยงช้างคนเดียวสามเชือกนะครับนี่ อยู่ทุ่งอีกกี่เชือกพี่ควานสองบ่
เอาแล้ว อยากกินหมักต้องให้ดูลองวิวเลยครับเรา รอยิงเราด้วย เนี่ยโปรแกรมอะไรเนี่ย
จะเอาไปเลี้ยงที่ไหนครับ
ที่มูลครับ เนี่ย โปรแกรมอะไรเนี่ย
เกาะหออากีนะ
เออ วางไอ้ห้อยวางไอ้วางไอ้ไอ้ห้อยพวกไอ้ เพื่อจอน
อ๋อ โอ้เดินเร็วมากเลยครับดูครับ
โอ้ทับรอสู้อยู่ลึกเนี่ย
จ้ำจ้ำจ้ำอย่างเดียวเลยครับ
เนี่ยยิงหน่อย
อยากแสดงว่าอยากลงทุ่งมากนะนี่
จะได้มา จากการคงตัวจ้า
โอ้ เดินอย่างเร็วเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูทำนานะครับก็ข้าวกำลังขึ้นครับ ดูครับข้าวกำลังขึ้นนิดๆหน่อยๆครับ วันนี้เราจะตาม พี่ควานพา พี่พลาย กับแม่พังสองเชือกไปไหนนะครับเราต้องตามนะครับวันนี้ครับ ทำไมเดินเร็วสิ สงสัยอยากลงแม่น้ำมูลแล้วนี่
เอามา รอที่เลย
ถ้าไม่มัดคอไว้นี่ไปไกลเลยนะครับนี่เพราะว่าแกเคยได้ไปกินนะครับ ได้ไปเล่นน้ำครับแกชอบธรรมชาติครับ
เนี่ยมันทัดลืมได้เนี่ยอาแกได้แกเป้ที่ฮาลองก็มาหมด
อืม
เย่มัวอะไรเลยมัวเล่มันเสียบัวให้มันเปลือเดือดดี
หนุ่มรอครับผมควงสาวมาสองเชือก
ได้เลยครับ โดยมักโดยแน่นอน รอเจี๊ยบเองให้ที่รอใจจีของเราเลย แต่เป็นนี่เลย
ชอบ
รับเยอะมาก เห็นไหม เห็นมามามา มานี่พูดพูดว่าพูดพูดเออ
ครับผม วันนี้เราจะพาลงทุ่งนะครับ
นี่คือ
เอามาเลี้ยงทุกวันบ่
ไม่ใช่วันหรอก สามสี่วันครั้งนึง
ได้ข่าวว่าพลายไพลินตกมันแล้วครับ
ตกมันแล้ว นี่เดือนที่เจอพี่ นี่เดือนที่ชาชาพี่
วันนี้เราจะตาม
ไอ้บอลอยู่
ควานไปนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูพลายไพลินด้วยตกมันจริงหรือเปล่า
เฮ้ยมามา มา มา
ผม
ไอ้ชาชาแม่บอลอยู่นี่
มาแบบธรรมชาติครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปรออยู่ข้างหน้านะครับผม ครับผม วันนี้เรามาลงทุ่งนะครับ นี่ตามพี่ควานมา อยู่ในทุ่งที่แห่งนี้เขาเรียกว่าวังทะลุนะครับฝั่งไกลๆนู่นครับ พี่ควานกำลังขี่ พลายเคนมานะครับเนี่ย
มองลงตะจางมาเชียงมาเชียงตัดไปกลับยามเร็ว ตัวที่เราตัด จ่า วานจ่าเลย ต้นมวยฮะ ก็ไม่อยู่ไหนหรอ มันต้นเลยต้องกี่ช่วงต้องมาเป็นตัดตัวทับลาไว้ ครับ
มาแล้วครับ สุดหล่อของเรา โค้งสาวมา สองเชือกเลยนะครับเนี่ย ก็ในบริเวณนี้ก็ เลี้ยงไว้ ผูกไว้แถวนี้ประมาณสี่เชือกนะครับ ฝั่งนี้อีก สองสามเชือกครับ ดูครับ วันนี้เราลงทุ่งครับวันนี้ครับ สามเชือกแล้วก็ฝั่งข้างหน้าอีก ครับผม สองเชือกครับผม นี่คือพัง น้องหมวยกับ พี่วันเพ็ญนะครับ จีรับหนึ่งโบ จีรับหนึ่งโบ
เอ๊ะท่านเราไม่เฮ้ยเลย
ฮะ
อย่าในยงในยงอีกนี่อย่าด้วยอย่ากลองด้วย ถ้ามูดกันปีปี
มองชัดโดนน่ะ
ยาสัตว์ปานนี้เฮ้ย จะแน่งไปดิ เฮ้ย ตาเริ่มมีคลิปแล้ว
สัตว์โดนริมเน่นะ ครับผม ตอนนี้ก็
ปานาแต่ปานาอย่างนั้น
จะถึงถึงที่หมายแล้วนะครับนี่ เนี่ยสัตว์โดมนี่ฮะนี่ สัตว์โดมแบบนี้
อย่าดูอย่างละสิ่งนี้เจ็ดเราตัวพูด อีไหน อีบาไปดงเลยล่ะ ตามมันติรอมึง ตาสมองปลอก
ครับผม ถึงจุดหมายแล้วนะครับ
อยู่นอกกี่ตะบกนั่น มาสมองปลอก
ครับผม ครับมาดูธรรมชาติครับ วันนี้พี่ควานก็ได้มาถึง จุดหมายเรียบร้อยนะครับ ครับสองเชือกนี้ก็คือ พังน้องหมวยกับ พี่วันเพ็ญนะครับนี่ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้าง ที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สำหรับเทปนี้พามาดูแบบธรรมชาติครับผม สวัสดี